กลับหัวกันโอเค เห็นไหม กลับหัวก็ยังงงอยู่อะพี่ ตาเลขอะไรอะตา จะเอาสารใหม่ไหมตา หืม เอาสารใหม่ไหมครับ ใครเห็นเลขอะไรขึ้นคอมเมนต์มาให้ก่อนนะพี่นะ ผมพยายามเลยอยู่มันเลขอะไรวะ ตา ขึ้นคอมเมนต์มาให้หน่อย วันนี้ 8,000 ท่านครับผม มาใครจะรวยช่วยไม่ได้นะพี่นะ มันอยู่ที่ว่า เราศรัทธาตายายแค่ไหนนะครับผม เชื่อแล้วครับแป๊บนึง แป๊บนึงเอากล้องออกก่อน พี่เสียงอะไรมันดังวะ เสียงอะไรมันดังกึกกึกกึกวะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ พี่เห็นเลขไหม ตาลปัดมันปัดเองเว้ย เฮ้ยอยู่กับพระกลัวแล้วป่ะพี่ เห็นไหมพี่เห็นไหม คลองไปใหม่อีกรอบนึง เห็นไหมครับ 13,000 ท่านเห็นไหมครับ เลขอะไรพี่แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับผม1331ใช่ไหม ใช่ไหม1331ใครเห็นเลขอะไรแคปหน้าจอไว้ก่อนนะพี่นะ ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยพี่ขอบคุณนะครับผม13ผมเห็น31อ่ะ เลข3หัวมันกลับไปว่า3113นะครับผม อ่ะอย่าลืมกดถูกใจลิงก์ที่เราปักหมุดด้วยนะพี่นะ ซื้อก่อนหวยออกได้เปรียบนะพี่นะไม่มีเลขอั้นนะครับผม จิ้มไปที่ลิงก์ที่เราปักหมุดได้เลยพี่ซื้อได้เลยนะบัตรนี้ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวช้ามาลืมนะพี่นะ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เราหาหวยอีก1วันนะครับผมคืนพรุ่งนี้หาหวย1วันและเช้าวันรุ่งขึ้นหาหวยให้อีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมพี่ มีคืนพรุ่งนี้หาหวยแล้วก็พรุ่งนี้เช้าหาหวยอีก เอาให้มิดด้ามนะพี่นะสปอนเซอร์ผู้ใจดีเราแล้วก็ผมขอบคุณด้วย3113นะพี่นะซื้อไปได้เลยพี่ ของตาจะได้2ตัวพี่2ตัวนะพี่นะ3113มันเขาจะให้2ตัวแหละ ผมมองเห็น2ตัวเหมือนกัน ขอบคุณหัวใจเราดูด้วยนะพี่นะที่เป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณด้วย วันนี้มาคนเดียวหลอนจริงพี่โอเคนะครับผม ไป ขอบคุณคุณตาคุณยายที่อยู่ที่นี่ด้วยนะพี่นะ ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวจะซื้อสารใหม่มาให้นะ จริงๆแล้วตรงเนี้ยครั้งหนึ่งเราเคยมาเราเห็นคนนั่งแล้วเว้ยพี่ แต่วันนี้เราเอาแค่นี้ซอฟๆพอก่อนนะพี่นะ V3 เราขอซอฟๆกัน เราเน้นเลขอย่างเดียวพี่เน้นเลขเน้นหวยนะครับผม มา โอเคพี่ได้31นะพี่นะของตานะครับผม ของตานะ31เดี๋ยวซื้อโต๊ะให้ใหม่ด้วยนะตา เดี๋ยวผมซื้อ เฮ้ย เดี๋ยวผมซื้อโต๊ะให้ใหม่นะตานะ เชื่อพี่เรามาว่ะ มันเขาจะรู้อะไรหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วพี่ พี่เอาอีกแล้ว ประสาทเสียแน่วะพี่ อ๋อเจอยากเหรอพี่ขออภัยด้วยนะครับผม กว่าจะเจอใครเนี่ย อ๋อมาต่อมาต่อมาต่อ ขอบคุณนะพี่นะที่หาเจอนะพี่นะ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่นะ ใครเนี่ยกว่าจะเจอ ผมหาไม่เจอคอมเมนต์นะครับผม เฮ้ยพี่เดี๋ยวเชื่อหลอนบ้านนู้นวะ อ่ะพี่ครับ พรุ่งนี้พอพานอหนู เขาบอกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อะไรอ่ะ เย็ดแค่มึงมาขนาดนี้เลยเหรอ พี่เขาบอกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้2989เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เชี่ยพี่ โอเคพี่กูอยู่ไม่ได้มาดูสภาพแล้ว อ่ะพี่มาดูดันๆไปก่อนนะครับผม โอ้โหพี่มันหลอนที่ผาย อ่ะพี่เอาแคปไปก่อนนะครับผม10 วิ 1 2 3 4 5 6 10โอเคแคปหน้าจอไว้พี่นะเขาบอกว่าพรุ่งนี้2989 2989อยากได้เลขไหนซื้อพี่ จิ้มไปที่ลิงก์ที่เราปักหมุดนะพี่นะแทงไปได้เลยพี่วันนี้นะครับผม ตั้งแต่ตอนเราไลฟ์ฝาก2 ทุ่มฝาก200รับ400แล้วผม2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนฝาก200รับ300นะพี่นะ อ่ะ2989งวดที่แล้ว99งวดนี้อาจจะ89ก็ได้พี่31เมื่อกี้ของตาอย่าลืมนะครับผม อ่ะอย่าลืมนะครับผมใครถูกแล้วบอกกันด้วยพี่จะได้เอาของมาถวายเฮ้ยเชี่ยคุณตา เชี่ยโต๊ะขยับไปสัตว์ เดี๋ยวเชี่ยโต๊ะขยับ เฮ้ย กูว่ามันจะขยับเยอะเกินไปพี่เมื่อกี้โต๊ะขยับเว้ย หน้าผมหันไปมองข้างหลังเว้ยแต่ผมจิ้มไปที่ตัวเลขใช่ป่ะหน้ากล้องอะ ผมต้องระวังตัวเลยไปดีกว่าพี่ มีใครรอกูไหมวะ สวัสดีครับขอบคุณตายายด้วยนะ ขอบคุณตายายด้วย ตายายลูกหลานไปแล้วนะ พี่ชาติกระเป๋ากู เดี๋ยว เสียงอะไรวะ กล้องจับไว้ตรงนี้ก่อนนะที่ใครเดินออกมาวะ เฮ้ยเสียงอะไรจังเลยฮะ พี่ เชี่ย ตา ยาย โอ้โห เล่นอะไรวะเนี่ย มาคนเดียวมา เชี่ย พี่ขนลุกว่าเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ ไม่มีไฟอยู่ไม่ได้ว่ะ โอเคครับพี่ ผ่านแล้ว โอเคครับ แป๊บนึงพี่ประสาทเสียวแล้วกู โอเคครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ทุกท่านนะพี่นะ ไม่อยากคอมเมนต์ใครขออภัยนะครับพรุ่งนี้ เรามีหาหวยหนึ่งวัน แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก่อนหวยออกหาหวยอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้เลขอะไรกดแทงไปที่ลิงก์ที่เราปักหมุดได้เลยพี่นะ ตั้งแต่ V1 V2 V3 นะครับผม ชอบ ตัวไหนแทงไปเลยพี่สปอนเซอร์เราเยอะนะครับผมสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับผมแทงไปเลยพี่ทั้งแจกทั้งแถมนะผมนะครับผม อ่ะขอบคุณ G2 ที่พี่สมัครตอนนี้ฝาก200รับ400นะพี่นะ ฝากช่วง2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนฝาก200รับ300พี่นะเกมครบจบที่เดียวที่ G2 กุชชี่ ผ่าน อ่ะพี่ G2 กุชชี่ G2 ที่ G2 กุชชี่แถมอย่างเดียวพี่นะ อย่าลืมสมัครไปได้เลยพี่15,000 ท่านนะครับผม วันนี้เรามาคนเดียวหลอนจริงนะครับผม เจอคือเจอจริง เลขที่พี่ได้วันนี้นะครับผม แทงไปกับลิงก์ที่เราปักหมุดไว้พี่ ถือว่าช่วยสนับสนุนการเดินทางการทำงานของเรานะครับผม ไม่มีใครมาคนเดียวแบบผมได้แล้วพี่ แป๊บนึงพี่ จิบน้ำก่อน โอเคพี่เดี๋ยวผมปิดกล้องนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมขอบคุณด้วยพี่ขอบคุณนะครับผม แป๊บนึง หันกล้องมาคุยกันก่อน ขอบคุณด้วยนะพี่นะขอบคุณทุกท่านนะพี่นะ สถานที่นี้มันเป็นสถานที่จริงนะครับผม พบเห็นอะไรเจออะไรเรา แคปมาส่งให้ผมด้วยนะพี่นะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะครับผมรักทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกคนมีเงินมีทองมีรวยๆนะครับผม อ่ะสาธุตายายที่อยู่ที่นี่ครับผม ผมขอแผ่เมตตาให้ตายายแทนลูกเพจผมทุกคนนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาทังเมยตินังโหตุตตุยโยสัพเพสัตตาภวันตุตทัง เมยตินังโหตุตตุยโย พุทธังปิธัมมังปิสังฆังปิปิด้วยนะโมพุทธยะปิด้วยนะโมปตาปิด้วยทวิสุวรรณนะโมพุทธยะปะขออวยพรดวงวิญญาณสัมภเวสีพี่ล้นพี่เจ้าที่ปัจขอตาแดงที่อยู่ที่นี่ จงมารับผลบุญนี้เธอเป็นเทพเป็นนางฟ้าเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า มีโชคมีลาภจากเลขของ ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางตะปะตะเขาที่นี่ด้วยครับสาธุสาธุ โอเคพี่ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณยอดไลค์ยอดแชร์เราด้วยนะพี่นะ กดหัวใจรัวให้หน่อยเป็นกำลังใจด้วยครับผมพี่เดี๋ยวไปส่องผมกันนะ พี่อย่าเพิ่งทิ้งกูนะพี่นะ แป๊บนึงพี่ ขอให้ผมได้เตรียมตัวกัน พี่ต้องไปหิ้วสมบัติแล้วพี่ แป๊บนึงพี่ไปส่องผมด้วย ตายายไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมใหม่นะตายายนะสวัสดีครับ ไปพี่ไปส่องผมด้วยนะ ไม่ใช่ได้เลขแล้วทิ้งกูนะพี่นะไม่เอานะ โอ้เชี่ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์ หงายท้องเยอะ มันเป็นกองขยะใหญ่มากพี่ เชี่ยหงายท้องเลย ถามว่ากลัวไหม มาเราเปิดกล้องตรงนี้เราต้องมาปิดตรงนี้นะพี่นะ เชี่ย มึงสะบัดขนาดนี้ มึงหลอกกูเลยดีกว่าไหม พี่ เห็นไหมครับไปเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะ โอ้ ผมก็ไม่รู้ว่าชุดใครนะพี่นะชุดอาซิมอาซอตรงเนี้ย เพราะว่าเรามาเราเห็นอยู่แล้วนะครับผม ขนลุกมากพี่บรรยากาศแบบนี้นะครับผม โอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวเจอกันคืนพรุ่งนี้ แล้วก็เช้าคืนพรุ่งนี้อีกทีนึงครับพี่หาหวยนะครับผม2 วันติดๆชอบเลขไหนซื้อได้เลยพี่ จะปักหมุดลิงก์ไหนจัดไปนะครับพี่นะ เพราะว่าเราจัดเต็มทุกสปอนนะครับผม มีเลขอะไรบ้างผมจำไม่ได้พี่นะขอบคุณนะพี่นะเดี๋ยวไป ก่อนหวยออกนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์รวมนะครับผมว่าได้เลขอะไรบ้างนะครับผม ขอบคุณสำหรับค่ำคืนนี้พี่นะขอทุกท่านเดินทางปลอดภัยพี่นะส่วนผมจะนอนอยู่ตรงนี้ จะดีเหรอ พี่เดี๋ยวพี่ นอนกับซิมโบนี่ก่อน เฮียไปเรียกเขาซิมโบ ถ้างานเข้าแล้วมึง โอเคครับสวัสดี 2,000 ท่านนะผมสวัสดีเจ๊วิไลคนตัวโอ้โหหัวใจมาแล้วนะพี่นะ ซิมโบอยู่ไหน นี่ไง ใครก็ช่างกาเกิน ไปพี่ กลับฐานทัพแล้วไปเดี๋ยวไปที่รถกันพี่ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยพี่ สยองขวัญสยองกล้ามากเลยนะครับ ผีเอ้ยผี มึงจะดุไปไหนวะเนี่ย นอนเลยหม่อมขอบคุณด้วยนะพี่นะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะมากางเต็นท์นอนกับเขานี่แหละ แต่ดูแล้ว ตายายบอกถ้ามึงนอนกูคงไม่ได้นอนหรอกกูห่วงยายกูว่า แป๊บนึงพี่ เหี้ยหอนน่าดูเลยเว้ย เก็บของก่อนแป๊บนึงพี่ เปิดกล้องทิ้งก่อนว่ามันมืด เหี้ยเสียงอะไรร้องวะ ลำบากว่ะวางตรงนี้เนี่ย อ่ะพี่อยู่กับผมไปก่อน อย่าเพิ่งปิดกล้องหนีนะ นั่งคุยกับตายายเป็นเพื่อนผมก่อน นี่รายการเลียวสดแท้ครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์ แป๊บนึงพี่ เก็บของก่อน ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เราเจอกันต่อนะพี่นะ ใครที่กดหัวใจให้ผมขอให้รวยนะครับพี่ ให้ถูก3ตัวตรงนะ ใครที่กดไลค์มาขอให้ถูก2ตัวนะครับผม มีแบ่งชั้นวรรณะอีกนะมึง <laughs> แต่ถ้าใครแชร์นะครับ ขอให้ถูก3ตัวตรง ธรรมดาที่ไหน แทงมาเลยพี่3ตัวบาท900นะครับผม3ตัวตรง2ตัวบาทละ95ชอบตัวไหนแทงมาเลยพี่สปอนเซอร์เราใจดีทั้งนั้นนะครับผม หรือจะเล่นบอลสายบอลสายเกมสายกีฬานะครับผม ลดแลกแจกแถม summer sale อย่าลืมนะพี่นะพรุ่งนี้เจอกัน V1 V2 V3 อีก เวลาเดิมพี่1 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับผม